น
บอกว่า
สวัสดีค่ะ
โอ๊ยคือว่าไหนเมาเลยนี่ หยัง บอกว่าหยัง
เอี่ยง มะขามเอวขึ้นนักเลงค่ะ
โอ้ปวดเหี่ยว
หญิง ทงหน้า
เธอวันนี้เธอสวยมากเลย
สวยหยัง
นั่นน่ะ พัก
ไม่มีความไม่เพื่อนหากินหมานอ่ะวันนี้อ่ะได้กินของฟรี
ไปแล้วแหละ
ต้องไปแล้วแหละไปไหมคือแบบ
เดี๋ยวจ้างผัวกลับบ้าน
เอาชะมดเขาจ้างมือนั่นพันหนึ่งเด้อเธออย่าหน่อยนานะ
โอ้ยแล้วแล้วเราจะไปนอนไหนล่ะ
ไม่เอาเหมือนอีแสกนะคะ
อืม
แต่ว่าเราใส่ชุดดำนี่แหละเนาะ
เออนี่แหละ
เอาไปอีหลีกันวะ
ไปบ่ล่ะ
อุ๊ยก็เล่าบอกว่าให้เข้าไปเนาะ
ถ้าไปนะทำไมเราไม่ไม่นี่
ไม่
มาอยู่นี่แหละ <laughs> นอนสาวนน แมนบอแมนหนุนบอ วันนี้เพื่อนสวยเพื่อนหากินหมานนะคะ ทัศดีโอ้ทัศดี
เดี๋ยวบอก
เออ ภายนั้นหมูหน่อย to you วันนี้เรามางานศพนะคะแล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนรักนะคะสาวรักดัมซิ่งนะคะ
เพื่อนรัก
โอ้ยหมูน้อยไปบ่ได้มันฆ่าลูก
เอาค่าลูก
ไปใส่
เบิ่งบ่เห็นกันข้าวเดียวมีลูกเหรอ
โอ้ยเบื่อว่าแล้วเนาะไปใส่ ไปแหม
ไปต่อแล้วเนาะ
โอ้ไป
มี
ไปบอ
ต่อย
คนเลี้ยงเนาะ
เอาลูกไปไว้ วิไม่เอาแต่ไอ้นุ่นหมูวายุน
เอาลูกไป
เออโอเค
เธอพาลูกไปนอน
เออเอา โอเค
เดี๋ยวห้องทำหนุนไปนำ
ในนุ่นเด
อืม
อยู่ใส่บุ
โอ้จะเห็นอย่างดอก
แล้วเราจะคล้องเด็ลูกจะคล้องกันดิ
อืมนอน
เออเอาผักกาดไปนอนน้ำ <laughs> เอาผักกาดไปนอนน้ำ
ดีเนาะแต่ละคนแหม
ไปใส่ไปไปใส่ไปใส่ไปใส่
เอาเขามีคนเลี้ยงเนาะ
ตลาดปทุม
นวลเธอไปทำอะไรมา <laughs> อุ้ย อุ้ยห้องน้ำเขาออกจะหรูเธอไปเข้าทุ่งนาทำไม มันคันนะ
ห้องน้ำแปดพันไร่
ห้องน้ำ
เป็นยังสุทีเขามีกล้องวงจรปิดเด้อล่ะ
สาว เออแถวนี้มีกล้องวงจรปิดเด้อ
จริงไหม
ตรงนั้นก็รีสอร์ท
โอ้ย
Birthday to you Birthday to you Happy birthday Happy birthday
ซึ่ง
Birthday to you วิลืมเรียกชะมดมาด้วย
Happy birthday to you
Day to you ลำด้วย ลำก่อน
Happy birthday to you
Day to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
อีกรอบหนึ่งไป
เอาพ่ออะไรย่ายสำนีละ
you
โอ้ยกล้องสดยังสวยกันทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอพรก่อน เออ สวย
เออ
เธอบ้านในเดาเนี่ยให้เฮาเบิงเลย
สวยสวยสวยอธิษฐานก่อน สองสองที
เด้อเดียงดางเร็ว ดึงดึง
ถ่ายยังยาย
เออถ่ายแล้วถ่ายรูป
อันนี้เราออกมาเป่าข้างนอกกันนะคะ อู
อืมน้ำ
เอ้
้
ลายเต็มเค้กน้ำลายเต็มเค้ก
ยแรงเยอะน้ำลายเต็มเค้กเลย
โค
เลย
วิด
เอาไปตัดอยู่ในนั้นก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเราเป่าเราเป่า
เราไม่ต้องไม่เป็นไรหรอกกระเป๋าแล้ว
อ่ะเธอถือไป
แล้ว เดี๋ยวเราจะถือของก่อน
ก็
ไม่เดี๋ยวเราถือเธอขับรถไปจอดตรงนั้นให้หน่อย
เอามาเพื่อนๆมาฟัง มาฟังกับเป็นปีที่สองนะสำหรับพี่เค้กมากแล้วก็วันเกิด มีโมนะคะ
เออกล่องเงียงมาดำกระดอนเลย
มีหมูมีผัว แล้วปีนี้ก็มีเพื่อนเพิ่มด้วย
ใช่
ใช่
ขอให้รวยๆ
เพื่อนรุ่นพี่นะคะ
อันนี
ขอ้ให้ทุกคนมีความสุขร่ำๆรวยๆเหมือนกันเด้อ
ไม่ต้องย้ำเพื่อนรุ่นพี่ สา
สาธุ
ให้เฮาได้ผัวเร็ว
ธุ
ใครที่ยังไม่มีคู่ก็ขอให้ได้คู่กลับบ้าน
หัวให้ โอ้
อืม
ย
เฮ้ย
คนที่มีคู่แล้วก็ให้ขอให้ได้คู่
ก็ขอให้มีคู่
แล้วแล้วแล้วถ้าคนกำลังโดนทิ้งล่ะ
ก็ขอให้มีผู้มาเปย์ไวๆเช่นคืนนี้
เอ้ย
มันควรจะดีไหมมีปุ๊บมันก็มีคนเปย์ตลอด
สาธ
สาธุ
เธอ
ุ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ขอให้เพื่อนเป็นเพื่อนที่ดี ตลอดไปนะคะ อย่าทิ้งเรานะ <laughs> อย่าทิ้งเขาเด้อ
เอาโอเค สิ่งสิ่งห้องน้ำมูได้นี่
ไปกัน พอเราเป่าเสร็จแล้วเราก็จะเข้างานคืนนะคะ ตัวหมูว่าให้ผ้ามาเอารถไปเก็บ
เออ กูกะว่าอยู่มันกว่า
เอามาแมนสีสอดเหรอ
ย่างดีๆเด้อสะดุดลมอดกินเค้กอีก
ลมเค้ก
เออ
เอาช้อนมาตักกินบางมีว่ะว่าต้องกรอบ
เฮาก็คิดแล้วคิดอีกอยู่เดว่าสิซื้อไม่หมูบ่เนาะมันตรงกับงาน
ใช่
ใช่แล้วอันนี้เราก็เลยแยกแยะออกว่า ให้แขกเรากลับบ้านเบิดก่อนเฮาค่อยมาเป่ากัน มันเลือกไม่ได้เนาะ
คนเราเลือกไม่ได้เนาะ
ถ้าถ้า <laughs>
ที่แรกก็ตั้งเป้าไว้กันว่าสิกินกันนี่แหละเนาะแต่ว่าพอสับเปลือมาถึง
ใช่ จะกินกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อันนี้จะให้ไปข้างนอกมันก็ไม่มีเวลานะคะ
ใช่
เพราะว่าก็ต้องซอยงานน้องเนาะ
แมน
คนอยู่กับใส่ชีวิตต่อไปที่เนาะลำบากกันต่อไปเฮา
แมนอยู่
ใช่
ไปลิ้นเถอะเนี่ยเอาจะเกี่ยว
โอ้ยพี่เล่นเหนียวกิน
เราก็ไปสบายแล้วล่ะ <laughs> เราบ่เจ็บบ่ปวดแล้ว โอ๊ยทิ้งงูแล้วบัดนี้
ครูเอ้ยครูหมูเอ้ยผอเอ้ยค่ะงวดนี้จะมาบอกให้หนูถือรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> หนูถึงรางวัลที่หนึ่งไงเด้อ
พวกหนูจะได้สำบายเนี่ย
ก็นี่ไงก็พอดีซื้อซื้ออายุ
ก็จะเดินเข้างาน
กิ๊บไม่เลี้ยวเข้ามาล่ะ
พอดีเลย อายุเท่าไหร่แล้วยี่สิบเก้าไง
หมูตะโกนมันเข้ามาเนี่ย ให้มันเข้ามานี่แหม
เท่าไหร่นะ ยี่สิบเก้าอายุ
แม่นพี่กายพี่กายก็ถือเด้อ
กิ๊บแหม
เหรอ
แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อแหมมัน มี
ร้านถนน
ซื้อซื้อ
ตรงนี้นะคะเขาก็ลงทุนไขมันทิ้งไปเลยค่ะ
เราซื้อ
เอ้าเฮาบ่ได้บอกวันเกิดบอกพ่อใหญ่นั่นเด้เฮาบอกพ่อใหญ่ปลัดปลัดนั่นเป็นพี่น้องเฮาเองที่ว่า
เออ เราฮู้ได้จั่งใด อ๋อ
มีหมู่อยู่ร้านนั่นแหม
อืม
เออ
เขาเขาว่าไงเขามี
เขาหูแว่วมาก
เฮ้
เกิดใคร
กินเค้กไหมคะ ไม่ได้เรียกชะมดเลย
ทางไหนเดี๋ยวไปเอาโทรพี่วางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะน่ะ
แขกก็เริ่มทยอยกลับบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้เฮาก็ย่างไปส่งแขกเนาะ
เฮาเฮาได้แขกยันบ่เกิดเลยนี่
ชะมด มีคนเลี้ยงวันเกิดเหรอวันนี้
แม่นบ่อันนายอำเภอบ่
เออ
หรือว่าอันนั้น
อัน อันนั้นล่ะ
อุตส่าห์หางท้อง มันกินเบิดแล้วว่า
จ้างจ้างมาจ้างเด้อ
ไปซื้อให้ใหม่ดิ
ซื้อเป็นเรื่องเด็กคน
อ่ะ
เอาหวยเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่เราซื้อนั้นมาอยู่
ไม่ต้องเปิดดอกไปกินเลยจ้ะเอาไปฝากลูกไส้
ไม่มีใครกินหรอกไปฝากลูกไส้เธอก็ได้
เออฝากลูกไส้ดีกว่า
ถ้าผักกาดยินบ่แบ่งก็ได้เด้
บ่กินดอก
โอ้ยมัน เล็กหน่อยพวกนี้มัน
มันเล่นมันนี่แล้วเอาไปฝาก
ร้านไหม
นี่นะคะ
เด็กหน่อย
เป็นเค้กนะคะ
ขอบคุณน้องๆทุก
เดี๋ยวลูกเขาไม่ได้กิน
ที่เราสั่งมาให้
คนด้วยนะคะ
อัชรา
เพื่อนรัก
อยู่ดีมีแห้งจ้า
หมูซื้อรักเด้อหมูบ่ได้ซื้อสาวสอนหรือว่าสาวสอลอ
ใส่เกียร์เขา
ไอ้แก้วพี่โอ
แมน
สอลอนี่ย่อมาจากสาวรัก
เออ เขาเอิญหมู่ไปโสดน้ำมอนี่
ฮะ
เขาเอิญหมู่ไปโสดน้ำมอเพราะได้อยู่เป็นหมู่กันหลายหาดกันมันเบิด
ได้
ไรหาด
ลวงกันมันเบิดเท่า
ก็สิไปแล้วเด้เหมือนแรงนี่
อยากได้ตี
มดห้องน้ำ
นะ
ชมรมมูลอุยปุยบันเทิง
เข้าทางนี้ได้ไหม
มูลอุยปุย
ศิลป์
ได้ทั้งสอง
อันบ่อยากได้คือเขาติ
อันนี้กับผ้าโสดแล้วนะเฮาโดนแล้ว
ฮะ
อืมเขามีหมู่กัน
บ่อยากได้คือเขาติ
ฮะ
บ่อยากได้คือเขาบ่
มันจะดีนะ
มันก็จะดีนะ
อืมเออมันจะดีหรือ
เธออยากสวยเหมือนเราไหม
เฮาบ่อยากโสดดอกเฮาอยากได้เพิ่มเรื่อยๆ
เฮาก็อยากเฮาก็ว่าจังซั่นล่ะ
บ่ทิมบ่ป้ามีแต่หาตืม
เอาความเอาความจริงมาบอกเลยอีกแล้วนี่
อืมบ่ทิมบ่ป้ามีแต่หาตืม
อืม แม่นบ่
อืมอย่าไปหาทิม
อุ้ยเจ๊จ๋าเจะสิมาหวังหยังภาษาพวงหลีดนี่เขายังลืมเจ้าอยู่
เออ จะเป็น ที่เราค่ะ
อืม
แม่นบ่
สรุปว่ามีซื้อมาบ่
เฮาเป็นคนถูกลืมแม่นบ่นี่
บอ บ่มีเจ๊จ๋าผู้เดียว
อืม บ่มี
เรียก ให้ผักกาดบ่ตักให้ผักกาดไหม
ลูกเธอกินไหม
ลูกอยู่ไส
อืม
มันแล่นเล่นบ่
มันกินบ่กินกับตาไขมันเตรียมไปฝากบักเขียดบักแดนเขามันต้องกินดอกมันเขาเฒ่าแล้ว
ตักให้ผักกาดเลย เขาว่าบ่มีคนกิน
<laughs> อันพ่อใหญ่นี่ก็คิด
ตักให้ผักกาด
เขาถ้ากินเนื้อย่างมันไม่ยังดอกเขา
ฮอดแต่ลูกเนาะ
เบิดแล้ว
กินเบิดแล้ว
การ
อ๋อ
ยังอยู่ชุดหนึ่งบ่เขาว่า
ไปต้มมา
สิคู่แขวกันบ่ชุดหนึ่งอะ
การ
เขามาปานนั้นว่าว่าสิมากินบ่กินจะได้กะละกลับ
นิ้วเขาถ้ากินเขาได้นี่
เอาเสียไว้บ่
เอาไปต้ม
อันเล็กหน่อย
ไหนเค้กเธออะ
ซุปกิน กูแซ่บกินเขาเล่นนี่
เค้กกินไหมเค้กอิหยัง
การ
ไปไปได้ไกลสุดก็ไปแตกเงินให้เขาหนึ่ง
เฮ็ดบะ
บ่อันข้าวเหนียวอะแม่
หมูมาย่างกันเลย
อ๋อ
สิ
ซื้อหมูมาย่างอยู่นี่บ่มีหมูติ
สิเป่า สิเป่าเค้กมันก็บ่คือนะอืม
เป่ามาแล้ว
เป่ามาแล้ว วันวานป้าเขาไปเอารถรถเขาจอดไกล เขาไปเอาอยู่ข้างนอกเป็นเขต
อันเมียเจ้าหมานเด้อมื้อนี้ฮู้บ่
อืม
เจ้าไปนอนเด้อกลับบ้านไปนอนซะเด้อ
มานี่ บอกโทษที
<laughs> บ่โทษที
มาเร็วตัว บอกใส่กล่องก็ได้เลย
อนุญาตหนึ่งวัน
เอาติ
โอเค
อนุวันโอ้ยจุบเด้อะจุบจุบ
รักที่สุด ไม่ได้เสียเงินดอกมีคนเลี้ยง
จุบ
อย่าล้างเด้อจงกินมาไว้
ที่อ่างเมเดอร์ตรงตรง
เสียมาดมหมอ
อืม
โอ้ยบอกเราจะกัน
ใช่ไหม
ขยะขยะคนลุก
ก็ลูกอืมหิวไอ้หืน
อืม อุ้ยนมแสบตัว เขาไม่เบอร์ถือบ่บังหันนี่ เดี๋ยวเขาชิมก่อน
จากแล้ว นั่นขอเบอร์ผู้บ่าวมีแนวใดนี้ เปลี่ยนอันนี้ให้ลูกก่อน
ต่อยอดได้นี่เขาบางสิ
อืม
ใช่แล้ว
เจ้าหูบ่
สปอนเซอร์จีจ้า
แม่น
สปอนเซอร์รายต่อไป
แมน
อืม นิว
โอ้ย
หาขี้ไหลเขาก็ยังมันยากหารอๆโลดมันจะได้แบ่งกัน
เพิ่นมีการให้อันเอาโทรศัพท์โทรศัพท์เฮาโทรศัพท์เฮาตอดไปแม่ตอดไปแม่ตอดเบอร์ไป
กิน
ตอนตอน
ให้เขาแม่
เอาโทรศัพท์มาตอดอ้อยนะ
บ่คันว่าบ่ได้เว้าให้เพิ่นแหมเออ
แมน พะยายนี่ <laughs> แสดงว่า
หูแว่วดีเลย แสดงว่าอยาก
แนมอยู่
เป็นล่มเหรอ
เดี๋ยวหนูเอามาให้
ค่ะ
นี่เห็นบอกเขาบอกว่าวันเกิดเขาก็เลยว่าโอ้อีดา
พูดไปหลีเป่าเค้กอยู่หน้ารถครับย่านมามันบ่คือ
ไปเรียนบอล บกล้ามาเป่าข้างใน
อุ้ยแสบตัว
อร่อยไหม
เออ กินไหม
มันนั่นเอาไว้โดน
มันเป็นนมมันเป็นนมมันเสร็จอะไรหรอ
ใช่ มันเป็นนมสด
สาวรักนะคะ
อ่ะ
ผู้บัวนี่นั่งลูกนารวยๆอยู่
โอ้ย
โอ้แม่ยังเนื้อย่างเบิด
พูน คน
เบื่อใจ
นางญี่ปุ่นก็กำลังมีความรัก
ทางท่องเคยกินเนื้อย่างจะคำ
สุดท้ายพุ่น
เฮ้ยเวลานั้นว่าบ่งืดเขาบ่งืดเขาเว้าฮอดเขาอยู่สิบเทื่อ
ยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยอยู่
แต่มา
โอ๊ย ไปละลาสันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
รู้จักไหมซอตายางรู้จักไหม
บ๊ายบาย